ยักษ์ซาอุทั้งสองต้น ปลูกกับโชคดีเนาะที่แบบมันเน่า
ปูจะ ปลูก ชวนชมยักษ์ซาอุเราสอง ว้าย
เพื่อภาพสวยงามเอาโลด
เป็นสารอะไรนะคะที่ทำให้ต้นเน่าได้ อันนี้ก็คือเอามาใส่รอบ ทุกคนคะคลิปที่แล้วแม่ปูถอนต้นชวนชมเนาะที่แม่ปูปลูกกับพื้นดิน ก็จะมี ยักษ์ซาอุทั้งสองต้น ปลูกกับพื้นเนี่ย ตอนนั้นเราถมดินใหม่ๆดินก็จะร่วนนิดนึง แต่พอนานๆไปแล้วมันก็จะทำดินก็แข็งขึ้นนะคะ แล้วรากก็ไม่ไปไหน ต้นก็ไม่โต แล้วก็ใบไม่ออกใบไม่สวย ต้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เราก็ดูที่ใบเนาะทุกคน ก็คืออันนี้ใบเขาไม่ออกใหม่เลย อาจจะมีดอกบ้าง มีผลมีเมล็ดบ้างเนาะ แต่ว่าก็ไม่ใบไม่สวยนะทุกคน เพราะรากเขาเดินไม่ดี แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ต้นเน่ารากเน่าแล้วก็เป็นโพรงอย่างต้นเนี้ยที่แม่ปูกำลังยกนะคะ ก็ รากเน่าเป็นโพรง โชคดีเนาะที่แบบมันเน่าความเน่าไม่ลุกลามนะทุกคน เราก็เลยเนี่ยเราถอนไว้เดือนหนึ่งแล้วนะคะทุกคน
ทุกคนคะ แม่ปูจะ ปลูก ชวนชมยักษ์ซาอุเราสองต้นนี้นะคะ แต่วันนี้คงปลูกได้ต้นเดียวเพราะว่าไม่มีกระถาง เราจะปลูกใน นี่ กระถางยางรถยนต์เนาะเพราะว่าปกติจะไว้ให้วัวกินน้ำใช่ไหมคะอันนี้กระถางมันรั่วแล้ว พ่อนาก็เลยเจาะรู ให้ปลูกชวนชมนะคะ วัสดุปลูกเราเนาะก็มีดินที่เราผสม <coughs> ไว้ปลูกต้นเล็กๆนะทุกคน อันนี้ก็เป็น เศษของ ที่เราเผาถ่านเนาะ ก็มีเศษถ่าน ดินถ่านดินที่เผาถ่าน อันนี้ก็ดินที่เผาถ่านผสมกับขี้เลื่อย กระสอบนี้ปุ๋ยคอกนะทุกคน มาเราเริ่มปลูกกันเลยแดดร้อนมากค่ะทุกคน อันนี้น่าจะ บ่ายสามแล้ว บ่ายสามแล้วก็ยังร้อน ตั้งกล้องก่อน ฝุ่นตลบเลย อู้ อู้ล้น ว้าย มันไม่พออ่ะ กระถางมันเล็ก
มันได้โชว์ไอ้นั่นเฉยๆ อะไร ไม่เล็กหรอกพอดี แค่มันไม่ได้อยู่ใต้ดิน เพื่อภาพสวยงามเอาโลด
ทุกคน เดี๋ยวเราหา อะไรมาห่อรอบต้นแล้วก็ใส่ดินอีกหน่อยหนึ่ง ก็จะเป็นแบบ ให้รากเขาเดินเนาะ เอาแบบนี้แหละก่อน อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเอาท่อมาใส่ <sighs> หนึ่งต้น หมดสภาพ
นี่นะคะทุกคนก็แม่ปูก็เอาตะข่าย มาสานมาห่ออยู่รอบๆต้นนะคะ แล้วก็ใส่อันนี้เป็น เป็นขี้เลื่อยค่ะทุกคน ขี้เลื่อยอันนี้ก็คือผ่านฝนมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็มันก็จะไม่มีสารอะไรที่ทำให้ต้นเสียหายเนาะ แม่ปูไม่แน่ใจว่ามันเป็นสารอะไรนะคะ ที่ทำให้ต้นเน่าได้ อันนี้ก็คือเอามาใส่รอบๆ ก็คือยัดลงไปให้ถึงพื้นนะคะ ก็ทำให้ รากเขามีที่เกาะที่ สารอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนดินเหมือนขุยมะพร้าวนี่แหละเนาะ ก็ต้นนี้เราใช้ วัสดุที่หาได้ในท้องทุ่งนาค่ะทุกคน อันไหน ก็จะเป็นมีอะไรบ้างล่ะ มีดินเผาถ่าน ดินเผาถ่านนี่ก็จะมีเศษถ่านอยู่เนาะ เราก็มาผสม ปุ๋ยขี้วัว ขี้เลื่อยจากการเลื่อยไม้ของปู่นะคะ ก็เราก็มาผสม ปลูก เนาะ ก็ผลออกมาเป็นยังไง ต้องรอติดตามนะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูจะถ่ายให้ดู เรื่อยๆว่าพัฒนาการของต้นที่เราปลูกแบบนี้เป็นยังไง แต่แม่ปูคิดว่า มันก็น่าจะดีกว่าที่เราปลูกแบบใน ดินในพื้นที่แบบดินแข็งๆเนาะ ไม้เราก็ไม่โตไม่ไปไหนไม่มีใบสวยๆออกให้ชม แล้วต้นนี้นะคะ เป็นต้น ใบด่าง แม่ปูเพิ่งสังเกตว่าใบเขาด่าง แม่ปูก็เลยอยากโชว์ใบเขา ก็เลยต้อง ขุดขึ้นมาปลูกเนาะทุกคน ก็แม่ปูหวังว่าทุกคนจะติดตามคลิปแม่ปูไปเรื่อยๆนะคะ จะ พยายามหาทำคลิปเกี่ยวกับชวนชมมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะ เพราะเราตั้งใจทำสวนชวนชมเนาะ ตอนนี้ที่สวนก็มีไม้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหตุผลที่แม่ปูทำไม้ชวนชม เพราะว่าแม่ปูไม่ได้อยู่สวนตลอดเวลานะคะ เราก็ทำงานประจำอื่นๆด้วย นานๆถึงได้เข้าสวนทีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ถ้าชอบคลิปแม่ปุ๊กก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ